มาต่อกันที่การอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านผ่านวงซิมโฟนีออเคสตราครับ
บทเพลงที่ได้รับชมแล้วก็รับฟังนี้นะคะเป็นการบรรเลงดนตรีและร้องเพลงโดยวงไทยซิมโฟนีออเคสตราที่ลานหน้าวัดป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้จัดเวทีบรรเลงเพลงพื้นบ้านเพื่อฟื้นเมืองเชียงแสนด้วยเสียงเพลงจากโครงการวิจัยพื้นที่ทางวัฒนธรรมดนตรีเพื่อพัฒนาและสร้างสรรค์จินตนาการใหม่โดยมีศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดงานครั้งนี้ค่ะศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกกล่าวนะคะว่าเมืองเชียงแสนนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีการแสดงศิลปะดนตรีพื้นบ้านเป็นมรดกการแสดงดนตรีครั้งนี้นี่เป็นการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากวช.โดยมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขดำเนินการเพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมค้นหาเพลงเก่าของชุมชนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็นำมาเรียบเรียงใหม่ผ่านวงดนตรีซิมโฟนีออเคสตราค่ะก่อนจะนำมาเสนอนะคะในรูปแบบที่เราได้รับฟังกันเมื่อกี้เป็นรูปแบบใหม่ทั้งท่วงทำนองคีตศิลป์กระตุ้นให้เกิดสิ่งใหม่บนรากฐานสิ่งเก่าอาศัยร่องรอยวิถีชีวิตของชุมชนผ่านศิลปินในท้องถิ่นสืบทอดวัฒนธรรมดนตรีของชุมชนขยายผลต่อยอดนวัตกรรมเพลงพื้นบ้านเพื่อเผยแพร่ให้เป็นมรดกชาติค่ะส่วนอีกท่านนะคะก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีเจริญสุขค่ะท่านเล่าให้ฟังบอกว่าการนำเพลงท้องถิ่นหรือว่าเพลงพื้นบ้านมาเรียบเรียงใหม่ได้ต่อยอดโครงการไปแสดงดนตรีตามหัวเมืองใหญ่ห้าเมืองด้วยกันมีสุโขทัยเชียงแสนสกลนครเพชรบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชด้วยค่ะยังคงไว้ซึ่งรูปแบบเดิมแต่ละเมืองก็จะมีบทเพลงท้องถิ่นนะคะงานวิจัยในครั้งนี้นำวงไทยซิมโฟนีออเคสตราไปแสดงในพื้นที่หรือในท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมนั้นๆแทนบทเพลงคลาสสิกของฝรั่งค่ะรวมทั้งได้จัดแสดงในพื้นที่โบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์และสถานที่ที่ควรเคารพเพื่อใช้ดนตรีหล่อล้อมกล่อมเกลาความรู้สึกใหม่ของสังคมดังนั้นถือเป็นทางเลือกให้กับวิถีชุมชนและท้องถิ่นในรูปแบบวัฒนธรรมใหม่สู่การขยายวัฒนธรรมทางด้านดนตรีเพลงพื้นบ้านจะคงอยู่ต่อไปหากว่าลูกหลานไทยนั้นช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานนะคะที่สำคัญยังเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของชุมชนอีกด้วยค่ะ